สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเที่ยวภาคกลางครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ที่เห็นข้างหลังผมก็คือจุดชมวิวสามอ่าวนะครับ ของเมืองประจวบคีรีขันธ์วันนี้เราจะพาไปเที่ยวประจวบคีรีขันธ์กัน แล้วก็จะพาไปกินกาแฟที่คาเฟ่สุดชิคของประจวบคีรีขันธ์เป็นยังไงไปกันเที่ยวภาคกลางครับ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ ผมนัดเพื่อนไว้ ไม่ต้องห่วงเรา set up นะครับ <laughs> ผมก็นัดเพื่อนไว้ เพราะว่ามันมี เอ่อเขาเรียกนะเป็นโครงการของเพื่อนที่ทำเรื่องเช็คอินคาเฟ่ที่ประจวบคีรีขันธ์ไว้ ตอนนี้เราอยู่ที่สุดาคาเฟ่นะครับ ร้านนี้ ร้านนี้มีแม่อุ๋มอยู่ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับเพื่อนกันว่า ตัวโครงการเนี้ยมันชื่ออะไร แล้วมันทำได้ยังไง แล้วก็มีส่วนลดอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเพื่อนผม ฮัลโหลเพื่อน
ไม่
นี่ครับพี่กิฟต์ครับศิยาคาสุยจากททสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สวัสดีครับ เพื่อนผมมีโครงการมาเล่าให้ฟังว่า เราจะมาเที่ยวคาเฟ่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่ใช่แค่ในตัวเมืองประจวบนะ
ทั่วประจวบเลยค่ะโครงการนี้ค่ะ
ทั่วประจวบเลยใช่ ก็จะมีคาเฟ่มาให้เช็คอินกัน แล้วก็จะได้เขาเรียกอะไรได้รับรางวัลด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้พี่กิฟต์เล่าแต่ขอไปสั่งกาแฟก่อนนะหิวไป อ่ะเพื่อนไหนๆก็มาแล้ว
ค่ะ
ตัวคาเฟ่ของเพื่อนคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อยมันชื่ออะไร
ก็ตอนนี้นะคะทางททสำนักงานประจวบนะคะก็มีโครงการชื่อเช็คอินฟินคาเฟ่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะง่ายๆเลยค่ะ
เช็คอินฟินคาเฟ่
ใช่ ใช่ค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์นะครับอ่าใช้งานยังไงเพื่อนมันทำอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเหมาะกับสายฮอปปิ้งนะคะที่ชอบมาเช็คอินเก๋ๆที่ร้านคาเฟ่หรือจะ specialist มาจิบกาแฟนะคะเราก็เลยสมนาคุณกิจกรรมตรงนี้เพิ่มขึ้นมาให้อย่างเช่นวันนี้เรามาที่สุดาคาเฟ่นะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อืม ฮะ
วันนี้เราก็ได้สั่งเมนู signature ก็คือ
คือ
สุดา cold brew
สุดา cold brew
cold brew brew brew
อ่า cold brew cold brew brew เพื่อน
นั่นแหละ
มันเป็นคือคือมันคืออะไรนะฮะ กาแฟกาแฟดำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นแบบสกัดเย็น
อ่าเป็นกาแฟดำสกัดเย็นอ่าอยากบอกว่าตกแต่งสวยมาก
ใช่ ใช่
มาถึงตัวอันนี้ก่อนตัวเช็คอิน มันใช้งานยังไงเพื่อน
ก็คือเมื่อคุณเข้ามาที่ร้านสั่งเครื่องดื่ม หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป คุณสามารถสแกน คิว อาร์ code ที่ร้านเป็นสแตมป์เพื่อสะสมสแตมป์เช็คอิน ซึ่งสแตมป์ก็มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ วิธีง่ายๆคือหยิบ
เป็นคือ e-stamp
e-stamp ค่ะ
ไม่มีบุ๊ก
ใช่ค่ะ
อ่าเป็น e-stamp นะครับท่านผู้ชมก็คือสแกนได้เลย
ใช่ค่ะ
สแกนได้ไหม
อ้าว ลองลองลอง
อ่ะ เดี๋ยวขอจัดหน่อย
นี่ไงซื้อมาแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มแล้วมันก็ต้องมาสแกนที่
ต้องมาสแกนที่นี่ใช่ไหมครับอ่ามาสแกน
ใช่ค่ะ
สแกนใช่ไหมเพื่อน
ใช่ค่ะ
สแกนโบ๊ะ
ก็สแกน
โบ๊ะเข้าให้อ่ะ
คิวอาร์ code ที่ร้านนะคะ
มาแล้วแล้วไงต่อ
ก็เลือกล็อกอินค่ะ
อ่ะเลือกล็อกอินได้เลย ฮัลโหล
เลือกไลน์ก็ได้ค่ะ
ไลน์ไม่มีเครื่องนี้ Google ก็ได้ อ๋อ มันหมุนขอโทษ เอาเป็น Google เนาะ
แพลตฟอร์มที่สามารถล็อกอินได้นะคะ ก็จะมีทั้ง ไลน์ Facebook แล้วก็ Gmail นะคะเลือกแพลตฟอร์มที่สะดวก
อ่า
ขออนุญาตแนะนำคือถ้ามี ไลน์ ในเครื่องใช้ ไลน์ จะเข้าง่ายที่สุด เพราะว่าบางคนอาจจะลืม password ของ Facebook หรืออีเมลเป็นต้น แต่ ไลน์ ไม่ต้องใช้นะคะ สามารถกด Accept แล้วก็ล็อกอินได้เลย
เพื่อนนอนโรงแรมไหนวะ <laughs> ที่จองให้อ่ะ
ประจวบบีชค่ะคืนนี้ใช่ค่ะ
ประจวบบีชโอเคโอเคขอโทษนะครับท่านผู้ชม
พอล็อก พอล็อกอินเข้ามาแล้ว เราจะมีให้ตอบคำถามแค่สองคำถามเท่านั้นคือคำถามแรกสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะคะ ก็คือคำถามแรกคุณพักที่ไหนใส่ชื่อโรงแรมไปนะคะคำถามที่สองคุณใช้เวลาท่องเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กี่วัน
อ๋อ
ก็ใส่ตัวเลขลงไป กดยอมรับ
แค่แป๊บเดียว
ก็จะได้รับสแตมป์ทันทีค่ะ อย่างเช่นในนี้
นี่ได้แล้วครับท่านผู้ชม ได้ของพี่สุดาคาเฟ่
ไม่รู้
อยากบอกว่าน่ารักมาก
ไม่แน่ใจว่าแต่แพ็ค
สแตมป์น่ารักมาก
วันมันจะแบบ
ได้รับการออกแบบมาพิเศษนะคะ
วันจะได้
เพราะว่าคาเฟ่ทั่วประจวบคีรีขันธ์ทั้งหมด สามสิบหก คาเฟ่ที่ร่วมกิจกรรมกับเราไม่ซ้ำนะคะ
เท่าไหร่
สแตมป์
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
สามสิบหก คาเฟ่ค่ะ
สามสิบหกคาเฟ่ครับท่านผู้ชมสามสิบหกคาเฟ่มีทั่วประจวบไม่ใช่แค่หัวหิน
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวเมือง
ตัวเมืองมีค่ะ
ประจวบ
อำเภอเมืองประจวบมีค่ะ
มีที่ไหนอีก
อำเภอทับสแกก็มีค่ะ
ทับสแกก็มีครับ
ค่ะบางสะพาน บางสะพานน้อย
โอ้โห
มีทุกอำเภอนะคะ สามารถไปเก็บคาเฟ่ทุกอำเภอได้สำหรับสายฮอปปิ้งค่ะ
เหมาะมากสำหรับถ้านอนประจวบสักคืนนึงแล้วจะลงใต้ แวะดื่มกาแฟแทนที่จะได้แค่กาแฟอย่างเดียว ได้สแตมป์ด้วย
ใช่สิทธิพิเศษนะคะ สะสมสแตมป์สามสแตมป์นะคะ จะได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้ากิ๊บเก๋จากโครงการ
สามสแตมป์ อ๋อ
เช็คอินฟินคาเฟ่ส่งถึงบ้านเลยค่ะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องมารับที่เรานะคะ เราจัดส่งถึงบ้านทันทีค่ะ
ก็คือสะสมสแตมป์ครบสามดวง จะได้กระเป๋าเช็คอินฟินคาเฟ่
ฟินคาเฟ่
หนึ่งใบ
ส่ง
ไม่ต้องมารับส่งถึงบ้าน นั่งรอสวยๆ กินกาแฟได้กาแฟเสร็จเก็บสแตมป์รอรับกระเป๋าที่บ้านได้เลย ก็ถือว่าเด็ด อันนี้เป็นแค่ร้านแรก แล้วร้านนี้นอกจากกาแฟตัวนี้เราจะมีกาแฟตัวอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่ามาเที่ยวคาเฟ่ครับท่านผู้ชม เราได้มาชิมกาแฟอร่อยๆ แล้วก็บรรยากาศร้านอย่างที่ทุกคนเห็น เพราะแต่ละร้านที่เพื่อนเลือกมาคือไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ละร้านจะมีความเป็นเอกลักษณ์ไม่ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ สามารถที่จะเลือกมาเช็คอินหลายๆร้านที่ในอำเภอเมืองประจวบก็มีทั้งหมดห้าร้านนะคะ
อ่า โอ้
สามารถเลือกในสามร้านก็จะได้สแตมป์ครบสามสแตมป์รับของที่ระลึกกลับบ้านได้ทันทีเลยค่ะ
อันน่าเป็นไงครับท่านผู้ชมก็อันนี้ก็คือเช็คอินฟินคาเฟ่ซึ่งวันนี้นะครับ เพื่อนผมพี่กิฟต์จะอยู่กับผมตลอดทั้งคลิปวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาผมไปเที่ยวด้วยแล้วก็เราจะไปคาเฟ่อื่นอีกนอกจากคาเฟ่นี้ต้องบอกว่าวันนี้คาเฟ่ล้วนๆกินกันให้ตัวแตกกินกันไม่ต้องนอนอ่ะคืนนี้กินไปเลย ไม่ต้องนงไม่ต้องนอนกันละกินเข้าไปนะเดี๋ยวเราไปเที่ยวแล้วก็ไปถ่ายรูปกันไปครับ ชิมครับ
อืม
อืม
อันนั้นฟองฟองกาแฟหรือฟองน้ำลายครับ
หอมมาก คล้ายๆกัน หอมหอมเฮ้ยหอมจริง
จะได้ take note หลายอย่าง
นี่เราก็อยู่กันที่อ่าวมะนาวนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นหนึ่งในสามอ่าวของที่นี่มีอ่าวอะไรบ้างพี่กิ๊ฟ
ใช่แล้วค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือเมืองสามอ่าวนะคะ
เดินเล่น
ก็จะมีทั้งอ่าวน้อยอ่าวประจวบแล้วก็ที่นี่คืออ่าวมะนาวแซ่บจี๊ดจ๊าดสุดใจสวยไหมล่ะ
ก็อยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวนะครับ นอกจากที่ทะเลหัวหินชายหาดหัวหินแล้วเนี่ย เรายังมีอีกสามอ่าวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตามที่พี่กิ๊ฟบอกเนาะก็สามารถมาเล่นน้ำได้มาเที่ยวได้เลยจากหัวหินไปกี่โลพี่กิ๊ฟ
ใช่แล้วค่ะ ประมาณเก้าสิบโลนะคะหรือหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองจากหัวหินก็จะเจอกับวิวสวย
ประมาณชั่วโมงเดียวเอง
ใช่ค่ะวิวขนาดนี้
เร็ว แล้วที่พักอะครับเป็นไงที่นี่
ที่พักที่นี่นะคะราคาก็ไม่แพงนะคะสามารถมาเลือกพักผ่อนที่นี่ได้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
โอ้ แล้วเห็นว่าที่เนี่ยปกติแล้วก็จะมีกิจกรรมด้วยแต่ทีนี้ตอนนี้มันเป็นหน้ามรสุมเนาะ
ใช
ถ้าช่วงมีนาเมษาเที่ยวได้
่ ใช่
มีอะไรเล่นบ้างในนี้
ที่นี่นะคะนอกจากมาเล่นน้ำแล้วก็ยังมาเล่น banana boat หรือจะมาพายซัพบอร์ด
บานาโรส อ่า
ใช่หรือจะมายิงธนู
เอายิงธนูก็ได้
ใช่ขับรถ เอ ที วี ก็มี
โอ้โหกิจกรรมเขาเยอะ
กิจกรรมเพียบ
เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
จริง มาได้ทั้งครอบครัว
ผมว่านะลองลองมาเที่ยวดูนอกจากเลยหัวหินมาหน่อยเปลี่ยนบรรยากาศจากหัวหินบ้างลองมาเที่ยวที่สามอ่าวนี้ดูว่าจะเป็นอ่าวน้อยอ่าวประจวบแล้วก็อ่าวมะนาวที่นี่นะครับก็สามารถเที่ยวได้ลองมาดูครับสนุกสนุกเรามาเที่ยวกัน
ใช่ค่ะ อ่าวมะนาวค่ะ ใช่ตามมา
มาอีกคาเฟ่หนึ่งครับตอนนี้เราอยู่ที่เขาตาม่องไล่ใช่ป่ะน่าจะใช่ใช่อ่าแล้วคาเฟ่ที่นี่ก็เป็นอีกคาเฟ่หนึ่งที่อยู่ในโครงการเช็คอินฟินคาเฟ่
ใช่ เช็คอินฟินคาเฟ่ประจวบคีรีขันธ์
ชื่อว่า อ่าเช็คอินฟินคาเฟ่ประจวบคีรีขันธ์อ่ะ ที่นี่ชื่อว่า
เบย์แคมป์คาเฟ่ค่ะ
เบแคมป์คาเฟ่นะครับก็มาไม่ยากอยู่เนี่ยในเขาเรียกอ่าวนี้อ่าวอะไรนะ
ตรงนี้เป็นหนึ่งเป็นวนอุทยานเขาตาม่องไล่นะคะอยู่ในบริเวณอ่าวประจวบนะคะหนึ่งในสามอ่าวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
อ่า อ่า ก็คือเป็นอยู่เป็นเขาเรียกอ่าวแรก อ่าวประจวบ
อ่าวกลาง
อ่าวอ่าวกลางเหรอ
อ่าวกลาง
อ่าวกลางอ๋อโอเคเพราะเมื่อกี้เราไปเที่ยวที่อ่าวมะนาวมาแล้ว
อ่าวมะนาวมาแล้ว
เนาะก็คาเฟ่ที่ต้องบอกว่ามาเวลาประมาณนี้แหละเย็นๆหน่อย
เย็นๆหน่อยสี่ห้าโมงเย็น
ให้พระอาทิตย์ตกให้พระอาทิตย์ตกนิดนึงถึงจะสวยแล้วก็อาหารที่นี่นะครับมีบริการหลากหลายแล้วก็เมื่อกี้ผมสั่งไปแล้วมีน้ำที่สุดยอดมากมาแล้ว อ่าอันแรกนี่คืออะไรเมื่อกี้
ว้าวน่ากินเลยนะเนี่ย
เออน่ากินอ่ะมันคืออะไร
เออ อันนี้เป็นครอฟเฟิลช็อกโกแลตนะคะ
อ๋อทรัฟเฟิลช็อกโกแลตนะครั่บมาครับไม่ต้องรอครับมาเลยครับเริ่มหิวแล้วครับ
ใช
อันนี้อันนี้คือ
ไก่เต๊ะค่ะเห็นไหมมีทั้งคาวมีทั้งหวาน
อาไก่สเต๊กเป็น signature ครับนี่อันนี้ดีกว่า
อันนี้เธอ
นี่
เคยกินหรือเปล่า
อุ้ยของดีอ่ะ
น่ารักไหมฉ่ำๆเลย
เออ มันคืออะไรอ่ะ
ต้นมะพร้าว
เดี๋ยวเอาเอาใหม่สิ
เมนูต้นมะพร้าวรู้ไหมเพราะมันหน้าตาเหมือนต้นมะพร้าว
แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
มันคืออะไรอิตาเลียนโซดา
yeah
อ่าอิตาเลียนโซดาเป็นรูปต้นมะพร้าวเป็น signature ของที่นี่นะครับต้องมาลองกินลองชิมดู น่าจะสดชื่นนะเพื่อน
ใช่
แล้วตัวนี้ก็คืออยู่ในเขาเรียกเช็คอินฟินคาเฟ่ประจวบคีรีขันธ์
ฟินคาเฟ่ประจวบคีรีขันธ์
ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ บรรยากาศดีสามารถเดินขึ้นไปที่จุดชมวิวเขาตามร่องลายได้
ใช่อยู่ด้านหลัง
ก็จะเห็นวิวแบบนี้ข้างหลังตรงนู้นก็คือตัวเมืองประจวบนะครับ ที่เราเห็นกันแวบผ่านเข้ามา ก็สามารถมาเที่ยวได้มาเช็คอินได้ แล้วก็เราก็ได้ไปที่สองไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
กับแต้มที่สองตอนนี้ก็เหลืออีกแต้มเดียวเองเราจะได้อยู่แล้วอะ
ใช่ ใช่
จะได้กระเป๋าที่ระลึกใช่ไหม
ใช่
มี
วิธี
วันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้มันเย็นแล้ว
เรา
แล้วก็ แค่กินอันนี้ก็คือ
ไปไหวเปล่าอีกคาเฟ่หนึ่ง
อืมไม่ไหวแล้วอะแต่อยากได้กระเป๋า
อยากได้ใช่ไหม
ทำไง
เรามีวิธีนะคะสำหรับอ่าวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือ Fast Track Stamp
อ่า
ใช่ Fast Track Stamp ง่ายๆมากเพียงแค่ add ไลน์ at ที เอ ที ประจวบนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น คิว อาร์ code ให้
add ไลน์ คิว อาร์ code ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แถวๆนี้แหละหาดูแล้วกันเนาะโอเค
อันนี้ ที เอ ที ประจวบ แล้วจะได้รับแต้มอีกหนึ่งแต้มก็จะครบสามแต้มก็จะได้รับของที่ระลึกกลับบ้านไปเลยค่ะ
อ่า โอ้โห ง่ายมากๆ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมาสองคาเฟ่ สักสองคาเฟ่แล้วก็ขอ fast track อีกนิดนึง add ไลน์ที
ใช่ ใช่
ที ประจวบเข้าไป
ใช่
ได้กระเป๋าแล้ว
ก็จะได้ใช่
นั่งสวยๆ
สบายชิวๆใช่แล้ว
กลับไปถึงบ้านกระเป๋าส่งไปถึง
ถูกต้องถึงพร้อมกันเลย
โอ้โหเนี่ยแหละครับ
ใช
เป็นโคร่ งการดีๆของทอทประจวบคีรีขันธ์
ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็ใครสนใจก็เข้าไปที่ร้าน เดี๋ยวรายชื่อร้านเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ไว้ให้นะครับ
ค่ะ
ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับที่เป็นคิว
หรือเข้าไปที่
อาร์
ดับเบิลยู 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 ดอท เช็คอินฟินคาเฟ่ ดอท คอม นะคะจะมีรายชื่อร้านทั้งหมด
อ๋อ
สามสิบหก ร้านทั่วจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะทั้ง
นั่นแหละครับ
แปดอำเภอเลยค่ะ
ใครสนใจมาเที่ยวคาเฟ่แบบนี้ถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ อยากให้ทุกคนมาครับ มาเที่ยวประจวบคีรีขันธ์ประจวบไม่ได้มีแค่หัวหินนะครับ มีอีกหลายอำเภออีกหลายที่ที่น่าสนใจมากๆ
ใช่แล้วค่ะ ใช่
ก็วันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันเนาะขอไปกินก่อนของกินอยู่ตรงหน้าแล้วผมไม่ไหวแล้วผมหิวมากๆ
ใช่
แล้วเจอกัน อี พี หน้าเรายังพาไปเที่ยวประจวบอยู่นะครับ แต่รอบหน้าเราจะไปไหนติดตามเที่ยวภาคกลางวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หิวหิวหิว